มาครับวันนี้นะฮะเราก็อยู่กับฮีโร่เปต้านะครับใครนะครับที่อยากเล่นเปต้าแล้วก็นึกเซตไอเทมไม่ออกผมขอแนะนำเซตไอเทมเซตนี้เลยเซตเนี้ยผม test ในแมตช์ลง rank มาหลายเกมเป็นเซตที่ตอบโจทย์นะครับถ้าใครนึกไม่ออกนะครับก็แนะนำเซตนี้นะครับเป็นเซตไอเทมที่ทำให้เปต้านะครับ damage แรงแล้วก็อึดถึกนะ แล้วก็ในการไล่ kill เป้าหมายจะง่ายมากนะครับถ้าเราใช้เซตนี้นะก็จะมีดาบเซตตีไวนะครับรองเท้าตีไวนะฮะ แล้วก็ในส่วนของสำคัญนะครับนั่นคือขวานติสโลหรือขวานเฮลกะชิ้นนี้สำคัญมาก สำคัญจริงๆนะครับเพราะว่าเมื่อเรานะครับโจมตีเป้าหมายเป้าหมายจะติสโลแล้วเรานะครับจะได้รับความเร็วเพิ่มขึ้น แล้วก็ช่วยบวกให้พีกับเปต้านะครับทั้งเกาะแล้วก็กันเวทนะ จะถึกขึ้นนะครับ สำคัญนะครับชิ้นนี้ แล้วก็ในการเล่นเปต้าให้อัพ skill หนึ่งเป็นหลักนะครับ skill สองก็ใช้แค่ทำจังหวะ stun นะครับหรือผลักเป้าหมาย อารมณ์เล่นก็ให้เรานึกว่าตัวเองเป็น carry อะเปต้านะ เพราะว่ามันเป็นฮีโร่ที่ อาศัยการทำ damage จากการโจมตีปกตินะครับจาก skill ultimate นะครับเดี๋ยวรอเวลสี่นะฮะ โหเลนบน เอนโซน่าจะไปแล้วนะครับ เตรียมเลยครับเตรียมไปช่วยเพื่อนเลยนั่นไง โดนเลยครับแคปเปนี่ต้องผลักนะครับ เนี่ย ตอนนี้เราเวลสี่แล้วนะครับเดี๋ยวรอมังกรเกิดน่าจะมีไฟนะ เดี๋ยวรอครับรอ ปึ๊บครับมาแล้วเพื่อนโอ้โหเอนโซควางโซ่มาเลยฮะโดนเลยครับต้องไปด่วนเลยเพื่อนโจมตี ulti ครับนี่ฮะ skill หนึ่งดักรอเลยครับโจมตีโจมตีครับนี่ครับหนึ่งตัวครับปิวแล้วฮะ อือหือ สวยเพื่อน อ้าวฮายาครับฮายายังไม่เวลสี่นะ ตันได้ครับตันได้ครับ เดี๋ยวรอนะครับรอดาบเซต เราก็รีบไปข้างบนด่วนเลยครับเพราะว่าซานิดไปแล้วนั่นไงโดนละแคปโดนนะฮะ มาเลยครับเพื่อน ulti พร้อมครับมาเลย stun หนึ่งทีครับเปิบโจมตีสองทีเรียบร้อย กาลีฟอร์เรนเก็บตายแต่ว่าซิลน่าจะตายนะ แต่ว่าเราสวนได้นะครับไปด่วนเลยฮะ ต้นเกมเราไหวอยู่ครับ damage เรามีครับตอนนี้ skill โจมตี โจมตีครับ โจมตีโจมตีครับเป่าเป่าครับเป่าอีกหนึ่งทีเรียบร้อยครับ ไม่เหลือ เฮ้ยซานิดมา รอตันครับรอตัน ตันหนึ่งที ชาร์จ เป่าครับไม่ได้ ข้างล่างมีฟอร์เรนนะ โอเคครับตอนนี้ดับเซตมาพอดีครับ skill สอง stun ครับ โจมตีโจมตีตายแน่ฟอร์เรนดักหน้าเลยครับเราวิ่งไวนะวิ่งไวที่สุดในเกม วิ่งไวมากเพราะว่า passive ของมันคือวิ่งไวนะที่ข้างล่างด่วนเลยครับไปด่วนเลย โดนแล้วฮะมาแล้วเพื่อน ตันหนึ่งทีครับเป่าเป่าดักหน้ารอเลยครับชาร์จหนึ่งตัวไปเลยฮะเป่าครับสองตัวเรียบร้อยครับ ฮายาถอยออกด่วนเลยฮะ ฮายา หยานจะรอดไหมเนี่ยหยานฮายาตามจริงอะ มาเลยเพื่อน อีกแปดวิ ตันหนึ่งทีอ้าวเอนโซว่าไงครับ ต้องรอซิลอะ เอนโซเอนโซ เฮ้ยผมว่าผมได้นะเอนโซอะ ได้นะแป๊บนึง ตันหนึ่งที อ้าวไม่อยู่ตรงนี้เหรอนี่ไงเจอละ เอาเลยครับตันหนึ่งทีครับเป่าเป่าชาร์จเป่าเรียบร้อยครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ขวานเฮลกะมาแล้วนะ ขวาน slow อ่ะคือแบบดีมากนะครับตอนนี้คือครบสูตรแล้วอ่ะนี่ครับ ครบสูตรละ ขวานเฮลกะมาพอดี โอเค มาเพื่อน ulti หกวิ ใส่ป้อมด่วนเลยฮะ ชึบชึบอ้าวไปไหนครับกาลีกาลีครับตายตายเรียบร้อยครับ โดน skill เปต้าเข้าไป โอ้โห โดนแน่ฟอร์เรนลำครับลำละลำบ่าวฟอร์เรน slow ชึบตายไหมเนี่ยกระโดดสับ อีกเจ็ดวิตีครับเรียบร้อย ชาร์จ นี่ไง รอครับรอมารอมา ตันครับ slow slow ตีโจมตีครับโจมตีครับหนึ่งตัวชาร์จรอ น่าจะยังจบไม่ได้นะเพราะว่า คลิปไม่ไม่ถึงอ่ะ ตายแน่ยานตายไหมตันครับ ตรงฟิกด่วนครับไม่ฟิกตายแน่นอน skill ว่าไงแคป แคปโดนสับแน่สับไหม เพื่อนตายสองป้อมน่าจะแตกนะป้อมกลาง ตันหืมฟอร์เรนห้าเลยครับฟอร์เรนแคนเอาดีฮะ โจมตี slow ครับ slow โจมตีเรียบร้อยครับ พร้อมครับพร้อม skill พร้อมละ ตันหนึ่งที ulti แล้วก็รอตันนะครับตันคู่ครับโจมตีโจมตีครับหนึ่งตัวได้มา สองตัวเลยครับชึบฟอร์เรนลำฮะเอาดีครับโจมตี skill สองเรียบร้อย ตีป้อมครับ ulti อีกสองวินะฮายาน่าจะมานะครับการป้อม มาครับฮายาก็ไม่กลัวครับตันหนึ่งทีครับโจมตีปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับ ล่วงครับล่วงไม่ขี่ก็ตาย โอ้โหโดนแล้วครับตีมี ว่าไงตีมีโอ้โห ชาร์จ skill อ้าวซานิดครับอยากได้อ่ะแป๊บนึง ulti อีกสองวิ มา ตันครับโจมตีเผาปึ๊บปึ๊บตายครับฟอร์เรนชึบของก็ใกล้จะเต็มแล้วนะเหลือแค่มงกุฎ มาครับเพื่อน skill พร้อมของพร้อมครับ ตันหนึ่งทีครับโจมตี damage damage แรงเลยครับเอาละเพื่อนสวยเผาเรียบร้อยครับ อ้าวเอนโซเอนโซเพื่อน ตันเรียบร้อย โอเคครับตอนนี้ก็ของตันแล้วนะ ครบเซตละ ผมขายฟินิกเทียนะครับทิ้ง ชึบ มา อุ้ยเจ็บมากเลย โคตรแรง damage เอาเลยเพื่อนว่าไง เหลือแค่ฟอร์เรนกับ นัดกาเลียเพื่อนโจมตีเรียบร้อยโอ้โหน่าจะจบแล้วนะครับในเกมนี้ก็ประมาณนี้นะในการเล่น เปต้าด้วยเซตเซตนี้นะครับยังไงก็ไปลองกันได้นะเปต้า
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy. Onslaught. Ultimate. Shut down. Onslaught. Holy Dragon! Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Blood. Hey.